สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภพรสุพรรณนะคะ เป็นนักทรัพยากรบุคคลอยู่อบตบ้านกง วันนี้จะพามาชมบ้านนะคะ มีการทำเกษตรพอเพียงนะคะ ตามทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ โดยจุดเริ่มต้นมาจากโครงการอพสทของพระเทพนะคะ ที่ทำให้เราเริ่มปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง ที่เหลือก็จะมีการแจกจ่ายให้เพื่อนร่วมงานให้ชาวบ้าน ถ้าเยอะเราก็จะขายเป็นรายได้เสริมให้ครอบครัวของเราด้วยค่ะ ขอเชิญเข้าชมได้เลยค่ะ มะนาวที่เราเพิ่งทดลองปลูกได้ประมาณสองปีค่ะกำลังมีลูก เป็นมะนาวที่ตอนมาจากต้นข้างบ้านนะคะ ต้นข้างบ้านแล้วก็จะมี ไม้หนาไม้หนาพวกนี้ก็ เราเพาะจากโครงการอพสท พอเหลือไม่รู้ไม่กล้าเอาทิ้งเสียดายก็เลยมาปลูกไว้หลังบ้านกำลังเป็นดอกประมาณสองปีกว่า ฝั่งนี้จะเป็นต้นกาแฟ กาแฟนะคะกำลังมีลูก กาแฟ กำลังออกลูกเพราะโดนฝนก็ติดลูกเลย อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศพันธุ์พื้นบ้านใส่ส้มตำอร่อยมาก อันนี้เกิดเองค่ะไม่ได้ปลูก ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ จะเป็นพริกมะเขือ ส่วนมากก็จะปลูกไว้กินเองให้เพื่อนมั่งที่ทำงานมั่ง แต่ถ้าส่วนมากก็คือ บางทีมันก็เยอะค่ะ อย่างเงี้ยที่มันออกลูกเยอะๆอย่างเงี้ยก็เก็บขายร้านค้าข้างบ้านก็ได้อยู่ เช้าละสี่ห้าสิบบาทพอได้ค่ากาแฟ หรือว่าข้างในโตขนาดไหนแล้ว อ่าที่ก็ เอ่อสีน้ำ เนี่ยค่ะ ก็จะตัวประมาณนี้เป็นปลาหมอที่ ยังไม่โตเท่าไหร่เลี้ยงได้สองสามเดือน ก็ผัก